ก่อสร้าง FC นะ ไอ้หนุ่มก่อสร้างนะครับวันนี้นะครับผม ช่างปูนในตำนาน
ปูนนี่เอาหมดแล้วบ่
เอาหมดเลย
ทีเดียวเลยเนาะ
เออ ตอนนี้น้อยเพิ่มไป
โอเค
แข็งแรงไปเลย บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
ก็คือโปะปูนให้มัน
รอครับ รอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC เราก็อยู่ที่บ้านโพนทองนะครับผม บ้านแม่เล็ดตาซอยนะครับ ช่วยเหลือของทีม YouTube เรานะครับผม
ไม่ใช่บ้านแม่ฟ้าใสบ่
ไม่ใช่แล้ว โดนแล้ว
เปลี่ยนแล้วบ่
<laughs> ทีมยูทูบจิตอาสานะครับผม ที่มีทางผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะครับผม แล้วก็ได้กำลังใจจาก FC ให้งานช่วยเหลือของเราดำเนินการไปนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราด้วยนะครับผม
โอเคนะ
ของเรานะครับผม เลือกเกิดไม่ได้ครับ
พอแล้วบ่ครับตอนนั้น
เราก็ไม่ใช่เรามี แต่ว่าเรา
ไม่ต้องใส่หลาย
พอที่จะช่วยเหลือ ก็เรามีกำลังเนี่ย
เอ้ย ยังไงพี่บ่าว
อ่ะ หมดแล้ว นั่น นั่น
เสริมเลยเหรอ
เออ เสริมเลย หมดเลย
อ๋อ งั้นโอเค
มันกระเทิน
เอาเลยกระเทิน
กระเทินเนาะ
เออ เออ เพราะว่านะครับผม
เอาลูกพี่
พวกเราก็มีแรงกาย มีความสามารถเล็กน้อย ทีนี้ก็มาแชร์กันนะครับผม
หนึ่ง สอง
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับผม อย่างน้อยก็เห็นรอยยิ้มของพวกเขาก็ยังดีใจนะ FC นะ
เห็นรอยยิ้มของภูเขา
ใช่ ภูเขาลาว
อะไร
อะไรพี่บ่าว
อันนี้ไป
ไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเค กดไลค์ ซ้ายเลย
ได้บ่
เอาจุ้ยจุ้ยหนักๆ เลย
พอ
เออ หนักเลย
ตักซาน
เออ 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 นี่เอาเลย ตัดไปเลย เยอะได้เลย
ไปทางนี้ด้วย
ให้ทั่ว ให้ทั่ว มุมอยู่นี่ เออ โอ้ย ได้เลยว่ะ เฮ้ย ได้เลย ได้เลยครับ
เห็นไหม เชือก เอาเชือกไปนะ มาถึงเชือกตัวนี้ เออ เอา อ่า
น้ำออกมานี่
เอ๊ะ
พอหรือยัง น่าจะใส่น้ำได้แล้ว
คุณหัวหน้าลูกพี่ หัวหน้า
เออ นี่ละมัน นี่ละมัน
เออ ได้เลย ได้เลย
เดี๋ยว นี่ละมันนี่ โอเค นี่ก็ อันด้านติดนะ
ไหน
ฝั่งนี้ ฝั่งไหน นี่
นี่วะ
เอา นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ไม่ฝั่ง เออ เออ นี่ฝั่งอยู่วัดเลย ฝั่งพุ้นเลย เออ อีก เอา ปาโถ
เอาหินมาเลยคุณพ่อ
ปาโถ เอากิน
เอาเลยคุณพ่อ
กินนะ นะครับผม เพราะว่าเราเป็นช่างที่กินเส้น
จับระดับเสาครบ
นะครับผม
นะครับ ทั้งหกเสา
เออ คิด เอ๊ะ คิดนะ
เดี๋ยวทีมงานก็จะทำการผสมปูนโอบนะทุกคน
เดี๋ยวเอาชนแบบ
ครับ
เลย เอา นะครับ FC โอ้ งานเราเสร็จเร็วนะ ถือว่าเร็วนะถือว่า เร็วๆต่อไปก็ในหมดหน้าที่รอ มันแข็งพวกนี้ก็สามารถที่จะโอ้ ปาเสาเดียวกัน สามเสาปานเสาเดียวกันตรงเป๊ะนะครับ FC นะโอ้ย ไม่อยากจะชมตัวเองเลย ชมแล้ว โอ้ FC ดูไม่เชื่อ FC นะ ไม่เคยโกหกใครนะผมอ่ะ จริงอ่ะเป๊ะจริงอ่ะ ดูที่นี่ข้างหน้านี่แจ่มเลยเนี่ย ดูไอ้ปาดเสาต้นเดียว นะครับ
สวัสดีฮะทุกท่านที่เราก็
ตรงที่นิ่งนะครับผม
ให้ดูเสาให้ดูแนวเดียวกันโอ้
ดูตาด้วยนะครับ
ดูแนวเสาทุกคน
โอ้ที่นิ่ง นะครับ ถือว่าเราทำสำเร็จ
นี่
ข้างหลังตัวนั้นมีปัญหาหนึ่งใช่ไหม เห็นไหมอย่าไปทุบมัน
มันย้อนแสงไง
นะครับผม
เดี๋ยวผมจะขีด
คือ เดี๋ยวก็จะถมดินนะเนี่ยถมดินเทปูนโอบถมดินเลย นะครับผม เดี๋ยวเราก็ขีดเส้นไว้ระดับน้ำ FC ขีดเป็น ระดับอ้างอิงครับเนี่ยเราเอามีขีดไว้ก่อนที่เราจะรื้อแบบรื้อ ได้นะครับผม เพื่อเราจะใช้อ้างอิงทำนั้นทำนี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการก่อบล็อก การใส่ จะทันใส่อาเซนะครับผม FC ใช้ตัวนี้เป็นอ้างอิงได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม เราอยู่ในหมวดการทำความดีนะครับช่วยเหลือสังคมนะครับ FC ช่วยเหลือมอบโอกาสนะครับผม ถามว่าเราได้อะไรเราได้คลิปจาก YouTube นะครับผมแล้วก็ได้ ความชื่นอกชื่นใจความดีใจนะครับผมความภาคภูมิใจนะครับ ที่ได้เห็นได้ช่วยเหลือนะครับผม เพื่อมนุษย์ด้วยกัน ยังไงก็ขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนนะครับผมแล้วก็ทาง FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ทีมงานพวกเรานะครับผมเพราะว่าถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คงไม่ได้ ก็ต้องช่วยกันนะครับผม กำลังใจก็สำคัญนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีก็สำคัญ พวกเราทุกคนก็สำคัญนะครับแล้วก็คนที่เราช่วยเหลือก็สำคัญอีกนะครับผม ก็ช่วยกันไปนะครับช่วยเหลือกันไปนะครับ FC บุญกุศลก็จะ อยู่ในตัวเรานะครับผม นะเอาปูนให้หมดนะครับแล้วก็ไปเทโอ ไล่เทโอให้หมดนะ FC ให้มันหนาไปเลยแข็งแรงไปเลย นะครับก่อนที่ช่วงบ่ายจะมากลบดินใส่หลุม นะครับผม อาจจะฟังไม่เข้าใจนะพูดเร็วก็ขอโทษขออภัยนะครับ FC นะ เพราะว่าลิ้นมันพันกันนะครับผมมันติดเป็นแต่เกิดเลยครับผม ไม่ใช่ว่าแกล้งทำนะครับมันเป็นจริงนะครับผม FC นะ ผมก็อยากพูดช้า FC ผมเข้าใจอยู่ผมก็สงสาร FC อยู่นะครับ แต่ยังไงได้นะครับผมมันมาแบบนี้ก็พยายามครับพยายามอยู่ นะครับผมพยายามปรับปรุงอยู่นะครับผม
เต็มเลย
โอ้ไหลกันมือ
เต็มเลย ไม่เห็น เหรอ
เออ
ไม่ได้น้ำเปล่า
เออ
น้ำเปล่าเฉยๆไม่ใช่น้ำโครงการ
<coughs> เดี๋ยวโอบก็จะรื้อแบบนะเสร็จโอบ ที่เสาจะรื้อแบบเลย โล่งเลยครับนี่ถมดินเลย นะครับ
เล่นมากเลย
เดี๋ยวเดินดูป้ายข้างหน้าก่อน
โอเคทีนี้เทตรงนี้เลย เทตรงนี้เลย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเห็น
นี่ครับป้ายของทางผู้ใหญ่ใจดีจัดทำให้นะครับผม ดูมันก็งานโปรเจกต์เลยนะโปรเจกต์ใหญ่เลยครับผม ดู ธรรมดาที่ไหนนะครับผม <laughs> อย่าหรูหรานะ FC นะ บ้านหลังนี้สร้างให้ฟรี โอ้โห ขอบคุณมากนะครับผม ดูเป็นทางการขึ้นเลยนะครับ FC นะ ดูแลเป็นทางการขึ้นเลย มีเต็นท์ด้วยเหมือนกับ ตั้งด่านตรวจอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
น้ำโครงการ
โอ้โอปูนอย่างหนาเนาะอยากเต็มเปี้ยเต็มที่เลย จะแข็งแรงไปเลย ปูนหนึ่งกระบะนะครับผม โอบตีนเสา วันนี้คุณพ่อก็หยุดงานนะครับผมมาช่วยเหลืองาน นะครับ ส่วนแม่เล็ดก็ไปรับจ้างนะ FC นะ
แม่อะไรนะ
แม่เล็ด แม่เล็ด
ภาษาไทยของ
หยาบทีเลย
ไทยเป็นคำ
ถ้าไปรู้ถ้าไปแปลให้อีก
ภาษา เหนียวบ้านผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไร
แต่บ้านอันนี้สูงสามารถจะต่อเติมต่อได้อีกสบายเลย สูง
เพราะว่าทำไว้เผื่อต่อ
ครับผม ดูมัน ถ้าต่อหลังต่อข้างต่อท้ายได้นะครับผม
สบาย
แต่คุณพ่อมีงบประมาณนี้แล้วก็ต่อเติมได้นะครับอนาคตนะครับผม เพราะว่าบ้านเราเสาสูงก็มีข้อดีนะครับข้อดีข้อเสียคือหนัก ยกไม่ไหว
ข้อดีคือ
เออ
สามารถต่อเติมได้
เออ
ใหญ่อีก
เออ
แล้วก็ถ้าหลังคาสูงเนี่ยมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ใช่
แต่ข้อเสียคือมันเปลืองปูน
เราหนักก็เปลือง
เวลาเราก่อ
ของเลยเปลืองของ
เปลืองของ
ใช่ แต่ยังเอาใหญ่ไว้ก่อนเนาะอยู่ <coughs> เสาสองข้างไม่ตรงกันเดี๋ยว
ฮะพอแล้วเหรอ
เอาเลยตั้งมา เดี๋ยวโอบให้เสร็จ โอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมรอครับสวัสดีครับ